สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกๆคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาพบกับแอดหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่สิบแปดนะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็เป็นมัดรวมสี่นอยนะครับมีนอยเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทางในงวดที่แล้วนะครับของวันที่สิบเจ็ดเนาะนะครับของเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ ผมให้ ผมให้เด่นนะครับให้เด่นไป ที่สามกับเจ็ดนะครับผมวิ่งรูดที่เจ็ดนะครับ วิ่งรูดที่เจ็ดนะครับเจ็ดมาแค่นอยเดียวนะครับพี่ๆมาแค่รอบเฉพาะกิจแล้วก็เงียบไปเลยนะครับผมเนาะก็เฉพาะกิจนี้มาสี่เจ็ดเจ็ดสี่ในตัวนี้นะครับถ้าใครวิ่งรูดในนอยแรกก็น่าจะได้เฮกันนะครับผมสำหรับ สี่เจ็ดเนาะนะครับผมส่วนรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นให้นะครับไม่มานะครับพี่ๆหลุดไปนะครับในรอบพิเศษนะครับผม ส่วนรอบปกตินะครับผมห้าห้าสามกับเก้าหกอันนี้มาเด่นสามนะครับ มาเด่นสามนะครับห้าสาม สามห้าในรอบ ปกตินะครับผมส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับสามสี่สี่กับสี่สองอันนี้ก็มาเด่นสามในเลขหน้านะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเนาะมาแค่ มาแค่ในนอยเฉพาะกิจนะครับตัวเน้นนะครับผมส่วนตัวเด่นสามนะครับมาในรอบปกตินะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆ แนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ทางช่องนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับทุกชนิดนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับพี่ๆตัวเด่นนะครับตัวเด่นในวันนี้นะครับสูตรเม็ดเดียวเนาะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะครับ ผมให้เด่นไปที่นะครับให้เด่นไปที่ ให้เด่นไปที่นะครับ ห้านะครับผมแล้วก็เก้านะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่เก้านะครับ ในสูตรเม็ดเดียวนะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับผมจะเน้นไปในรอบ ปกติ นะครับผมบวก วี ไอ พี นะครับ ก็คือเน้นไปในรอบปกติลอง วี ไอ พี นะครับถ้าใครชื่นชอบก็ตามได้นะครับ สำหรับสายลูดนะครับก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะครับแล้วก็ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็เก้าเก้านะครับผม สำหรับในตัวที่เน้นนะครับพี่ๆในสูตรนี้นะครับสำหรับในตัวที่เน้นนะครับ ก็ผมคัดมาแล้วก็จะมีห้าคู่นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่นก็จะมีนะครับเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็ เก้าเจ็ดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนนะครับเลขเด่นสามตัวนะครับ เลขเด่นสามตัวนะครับ เลขเด่นสามตัวผมให้ไปที่เลขห้านะครับก็จะเป็นนะครับ ห้า เก้าเจ็ดนะครับผม แล้วก็ ห้า เก้า สามนะครับห้าเก้าเจ็ดกับห้าเก้าสามนะครับผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม โปรดใช้นะครับวิจารณญาณวิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับตัวเลขไม่ถูกใจไม่ต้องตามนะครับพี่ๆแอดพูดผิดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะบางครั้งก็ลิ้นพันกันนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับขอให้ ดวงเฮงกันร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ